โอ้ยได้พี่ฟังหน่อยตอบเหรอ นี่เนี่ยได้ฟังเหรอ
โอ้ปฏิเสธปฏิเสธ
เนี่ย น้ำมันลิงชก
พี่น้องได้สายสาวเราเรียนเลย บอลฟลิงเรียนหลัง
โอ้เมียนกลทรมานก็ได้กูกลัวโนปลิง
บอลฟลิงเรียนเลยพี่น้อง
โอ้ย ไอ้ลองทีโน อ่ามันក្នុងស្រែក៏តរែង នេះស្រែស្រែស្រែនេះលងលងលងបាត់មោនេះ
ปวดหัวจริงๆนี่
បាក់ បាក់លោកអូ
มาครูที่ได้มาลง เดี๋ยวก็ไม่ ไม่ได้
ไอ้แค่นี้ก็ลิส้มติ้งยี่สิบมอยเนาะ กินปลาแล้วแทงมาเลยกิน
กิน
ใหญ่ใหญ่เนาะตาบัง
แค่ส้มติ้งไงก็
เออ อันเคยอยู่นี่เนาะ ปีชนูก็นี่แตร
โอ้ปีชินุติด
ปีชนู
อ๋อ
ก็แบงนี่แบงมาลบมาลบเนี่ยปีไรเจียงปีไรเจียง ไอ้ไก่ปูนตุกเนี่ย
นะเสียเน่งครับ คันแรงขาแรงประจำทีมงาน
แรง เอาเสร็จไหมเนี่ย
เหลือกี่เที่ยว
เหลืออีกประมาณ ร้อยกว่าเที่ยว
ชาวบ้านก็ด่าแล้ว
เมื่อวานก็โดนด่าจนเมื่อวานอ่ะ
ไหน
เอ้ยไปบ้านรุ่นน่ะเนาะ
บ้านนู้นน่ะ โอ้ยเดี๋ยวผมกลับก่อนเนาะ
กลับก่อนอะไรเนี่ยด่าตะเน่งด้วยเนาะ
โอ
เป็นย้อ้นตะเน่งแล้วมันงานไม่เสร็จเนาะ
พาพ่อตาไปหาหมอเนาะ
โอ้ยเช้าก็ไปไหนเนาะไอ้ตอนเย็นก็
หายอีก
นี่กลับก่อนเพราะแต่ว่ามีสิทธิ์
นั่นแหละ
ตอนเช้าหายตอนเย็นหายอีก
เออ
ไป
โอ้โหจนเมื่อวานตัดตะเน่งอยู่ผม มืดจนโอ้ยบ้านนั่นก็โอ้ยสีกันดีโพดเนาะเล็กน้อยนี่โอ้ย
เป็นฝรั่ง
ว่าเรามาทุ่งเนาะ
มันจะแกเตะนอนแล้วปิ๊กเราเนาะ
ไม่ยกกำลังเข้า
อ๋อ
ไปเที่ยวแล้วยี่สิบแล้วมั้งพออยู่ ยี่สิบแล้วมั้ง นะ
โน่นสามเที่ยว
มียังแต่มีหมดแล้ว ไหน
ได้หมดแล้วได้หมดแล้วเออยังไม่ได้มันส่วนมันมีสองเที่ยว ให้พี่เทพเก็บมาให้ไม่ได้ซื้อ
ทำไมได้สองเที่ยวของเราคนอื่นก็ได้แค่เที่ยวเดียวเอง
เอาแกเพิ่มอีกเที่ยวหนึ่งเนาะพี่ก็เลยไปหก้เที่ยว
โอ ยพี่โก
เที่ยวเที่ยวใจ
<laughs>
รอบต่อไปนี่อดแล้วเนี่ยไม่บอกแล้วไม่วิ่งไกลคนเดียวแล้ว
เอา เออบอกพี่เทพแกแกแกก็บอกพี่ว่าเอาอีกเที่ยวหนึ่งพี่ก็เลยไปตี โอ้กำลังเที่ยวเลย
เรื่องดังวะ
วัว
เออไม่กลัว ดอกมาจับนะพี่
เมื่อไรจากหรอ
เอาเทบัตรเลย
อ๋อ
เออแรง
ไม่ได้ไม่ใส่หน้าแก
ดำเดิมเลย
แกไม่จะใส่หน้าแกทำไม
เดือดร้อนอะไรไม่แกใส่หรอก
เพราะแกบอกพี่ให้ไปเทให้
เทเลยเทก่อนเก่ง
แกมันได้สี่สิบเที่ยว
ได้ ไม่ได้ดูบินนู้นกินได้
น่าจะใช่แล้วนะ
แกไปถึงสี่ร้อยมาสามสิบกว่า
พี่ได้ตอนนั้นไม่ใช่สามเจ็ดหรอวะ
พูดแล้ว
เที่ยวเมื่อกี้เที่ยว
อีกคนละสองเที่ยวก็น่าจะเสร็จแล้วดิ ก็บอกเอาห้าสิบบ่
ประมาณห้าสิบ โอ้ดีเซล
<laughs> แรง
ช่างนั้นตั้ง
เขามีแต่วนท่อให้ได้ยินมีแต่เอกคนเดียวที่วนท่อไม่ให้ได้ยินแล้วจะไปวนทำไม
<laughs>
ความคิดอะไรอย่างนั้นโอ้ยตายตายตาย
แกบนได้ยินอยู่เลยได้ยินเลย
แกบอกว่าเนี่ยที่ไม่ได้ยินเพราะว่าไปสั่งช่างบอกว่าวนไม่ให้ได้ยินวนยังไงไม่ได้ยินเอาดูความคิดแก
ฝน ฝนให้นิ่มๆเนาะ
ถ้าคนไม่คนไม่ให้ได้ยินก็ไม่ต้องทำเหมือนพี่เลยไง
โอ้โห
<laughs> เดินตรงเลยรถผมเงียบกริบ
พากันหัวเราะจนหรอ วนไม่ให้ได้ยินวนยังไงวะ
ไป
แต่เอกแต่เอกดีเซล เอกดีเซลเนาะ
มีตะเล่ง
ธรรมดาแต่อีกดีเซล
<laughs> เจเอกดีเซล
เอาไปเลยไปเลย มาเร็วมาเร็วเร็ว
ที่กรองเดกาก็เจ้าบ่ กรองเดกามันเจ้าเลยบ่ กรองเวียเลยเหรอ
ลองมาดูนะ
เออ
เอ๊ะมาเพลงเถอะ
หลังท้ายเวียมีเจเต้ดิเนาะ
คอมหัวล่างเอาดักคอมหัวล่าง
เครื่องหมายก็ยเข้าไปไม่ได้สามหกศูนย์
แต่สามหกศูนย์ในบ้านกูหกคนเลย
ติ้งโมมาเดิม
มาเพื่อนบักเราอะ ทำไปเนี่ย
หน่วยต้องตะกรองเดเกเจีย
คือว่า เมกาพังไปแล้วประมาณ ห้าหกคันนะที่ผมรู้จักมาเพราะกรองไม่เปลี่ยน
หน่วย หน่วยกรองเวียนี่นะ
อยู่แบงเงยมาทองเลย เอ้ยตาม
นี่ครับ แคทสามหนึ่งหนึ่งครับ นะ ขายครับขายคันนี้ขายนะครับ ประกาศราคาที่หกสิบกว่ากว่านะฮะ หกสิบกว่ากว่านะครับ แมคโครครับแคทนะครับสาม หนึ่งหนึ่งนะครับ ขายไปแล้วคันหนึ่งครับทีมงานนี้ฮะ ขายไปแคทสามหนึ่งสองบีครับ ราคาที่ เท่าไหร่นะครับจบที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ แคทสามหนึ่งสองบีมีบีห้อยท้ายนะครับ นั่นโหครับสะอาดเนียบสวย ขายไปแล้วครับ คันนี้ครับติดตั้งไฟฟ้าแล้วนะ ตอนแรกไฟฟ้ามันอะไรนะเสียหรือเปล่าอะไรนี่ฮะ จานดื่มว่างั้นครับแต่ พอดีครับให้ช่างมา เปลี่ยนอะไรไม่รู้ครับมอเตอร์หรือเปล่าครับนี่นะ ประมาณนั้นนะฮะ สนใจติดต่อได้ครับสนใจติดต่อได้ครับคอมเมนต์มาครับ หรือติดต่อผมก็ได้ครับ ศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าสามแปดเก้าห้าสี่เนี่ย โทรสอบถามได้ครับสอบถามได้ ผมไม่รู้จัก เบอร์ใครเลยครับนี่ก็เลยให้เบอร์ผมไปนะติดต่อผ่านผมได้ ติดต่อผ่านเสียเท่ก็ได้ครับเสียเท่เดก้ากำลังขึ้นรถเนี่ย อ่าดูครับคล่องไม่คล่องฮะ ดูเอานะครับ วิ่งกี่คันครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคันครับ รถเสียเท่นี่แหนบดังเหมือนผมเลย อย่างคล่องนะครับ ตักไวครับตักไว